สวัสดีค่ะ ชื่อคุณหมอเสาวนีย์ พิชัยรักษ์พรนะคะ เป็นกุมารแพทย์เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก วันนี้คุณหมอก็จะมาพูดถึงพัฒนาการในเด็กวัย 5 - 6 ปีนะคะ แล้วก็วิธีการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กวัยนี้กันนะคะ ในเด็กวัย 5 - 6 ปีเนี่ยเป็นวัยที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากขึ้น เด็กๆจะสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายได้เป็นอย่างดี ในพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เด็กๆก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น กระโดดได้ไกลมากขึ้นนะคะ ชอบปีนป่ายนอกจากนี้แล้วเนี่ยเด็กก็จะสามารถโยนรับและเตะลูกบอลได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นเช่นกัน ทั้งนี้นะคะในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก เด็กๆก็จะชอบขีดเขียน สามารถวาดรูปคนที่มีอวัยวะมากกว่า 6 ส่วนได้ สามารถวาดรูปตามแบบได้ ในทักษะทางด้านสังคมเองเนี่ยเด็กก็จะมีพัฒนาการทางด้านสังคมที่ดีขึ้นเช่นกันนะคะ เด็กๆจะชอบเล่นกับเพื่อนเป็นกลุ่ม สามารถเล่นตามกฎกติกาอย่างง่ายๆได้ วัยนี้เองก็จะมีด้านภาษาที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เด็กๆจะสามารถพูดเล่าเรื่องให้คนที่ไม่คุ้นเคยฟังเข้าใจได้ 100% สามารถที่จะอธิบายคำศัพท์ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ นอกจากนี้เด็กก็จะเข้าใจในเรื่องของจำนวน แล้วก็เข้าใจในเรื่องของลำดับเหตุการณ์ได้ค่ะ กิจกรรมที่คุณหมอ จะมาแนะนำให้กับผู้ปกครองนะคะ เพื่อช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กๆวัยนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ผู้ปกครองโยนบอลให้เด็กรับ และให้เด็กโยนบอลกลับโดยเหวี่ยงแขนเหนือศีรษะค่ะ หากเด็กยังโยนไม่ได้ ให้ประคองมือเด็กจนสามารถทำได้ด้วยตนเอง เมื่อโยนบอลลูกที่มีขนาดใหญ่ได้คล่องแคล่วแล้ว จึงโยนบอลที่มีขนาดเล็กลงนะคะ ผู้ปกครองสอนวาดคนทีละขั้นตอน โดยเริ่มจากหน้า ชี้แนะให้วาดจมูก ปาก หู และส่วนของลำตัว หากทำไม่ได้ ให้วาดตามรอยประ หรือประคองมือวาดค่ะ ผู้ปกครองอธิบายวิธีการเล่นให้เด็กเข้าใจ ในขณะเล่น หากยังไม่เข้าใจ สามารถแนะนำวิธีการเล่น จนเด็กทำตามกติกา และรอคอยรอบการเล่นของตนเองได้ เมื่อจบเกมให้สรุปผล และควรฝึกให้เด็กยอมรับผลการแข่งขันด้วยนะคะ เลือกสิ่งของมา 5 ชนิดที่แตกต่างกันเพื่อนำมาถามเด็ก ยกตัวอย่างการอธิบายคำ เช่น ฝรั่งคือผลไม้ จากนั้นผู้ปกครองถามให้เด็กตอบ และสลับให้เด็กเป็นผู้ถามบ้าง ผู้ปกครองเล่านิทานให้เด็กฟัง เมื่ออ่านจบให้เด็กเล่าสรุปนิทานอย่างง่าย โดยสามารถช่วยเหลือด้วยการใช้คำเชื่อมให้ต่อเนื่องในการเล่าได้ เช่น ต่อมาเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นอีกนะ เป็นต้นค่ะ